กลยุทธ์การลงทุนในหุ้นรายตัวณปัจจุบันจำเป็นต้องมีการทำการบ้านเพิ่มเติมให้หนักยิ่งขึ้นค่ะ บางตัวน่าสนใจแต่ราคาขึ้นมากไปก็ไม่ควรไล่ตาม แต่ให้สลับเลือกกลุ่มเล่นแทน ในมุมมองของ3โบรกเกอร์มีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ในรายอุตสาหกรรมเด่นในปี 2557 เทคนิคการเลือกคือมองหุ้นที่มีความสามารถในการสร้างกำไรที่โดดเด่นกว่าตลาด ที่โบรกเกอร์ต่างๆคาดการณ์ว่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 10-13% มุมมองต่อหุ้นกลุ่มเด่น อาทิท่องเที่ยวและอาหาร กลุ่มที่อาจจะมีความน่าสนใจลดลง อาทิยานยนต์ นิคมอุตสาหกรรม และอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นค่ะ ส่วนการประเมินความเคลื่อนไหวในรายหุ้นที่มีความน่าสนใจ ประเมินออกตามทิศทางการดำเนินธุรกิจที่มีความสดใสในปี 2557 มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาด หรือแม้กระทั่งโอกาสการฟื้นตัวตามสภาวะเศรษฐกิจในต่างประเทศค่ะ
ตัวแรกนะครับชื่อว่า Decon นะครับ Decon Product นะครับ DCON เนี่ยนะครับ Decon Product ตัวนี้นะครับมีการเขาเรียกอะไรมีกำไรนะครับที่ดีต่อเนื่องมาอยู่โดยตลอดนะครับมีแนวโน้มเติบโตที่โดดเด่นนะครับ จากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น 30% นะครับและการรับรู้รายได้จากโครงการคอนโดมิเนียมนะครับดูซิโอคอนโดที่ตรงงามวงวานนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ Profit นะครับปี 13 215 ปี 14 คาดว่า 246 ปี 15 350 ล้านนะครับจะเห็นว่าเติบโตได้อย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ dividend นะครับจาก 1.04 บาทนะครับในปี 13 เป็น 1.10 นะครับ อันนี้จดดีๆนะครับแพนชอบถามนะครับ 1.10 บาทในปี 14 นะครับ 1.20 ในปี 15 จะเห็นว่าการเติบโตก็ดีเช่นกันนะครับเมื่อปีที่แล้วถ้าแพนจำได้นะห้องนี้ ผมก็เอามาพูดเหมือนกันนะครับคือหุ้น EA นะครับหุ้น EA รู้จักนะครับ พลังงานบริสุทธิ์นะครับแม้ PE จะสูงเนี่ยแต่ growth เขาดีด้วยนะครับปีที่แล้ว PE ก็น่าจะให้เขาถามจริงๆนะครับ147 เท่า นะครับในปี 14 PE จะลดเหลือ 24.3 เท่า ในปี 15 PE จะลดเหลือ 15 เท่า ในปี 16 นะครับ PE จะลดเหลือ 9.9 เท่านะครับจะเห็นว่านะครับปี 13 growth 83% ปีนี้นะครับปี 14 growth 506% สำหรับตัวไทยรีประเด็นการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าในปีนี้นะครับในปี 14 เนี่ยจะพลิกกลับมามีกำไร 500 กว่าล้านนะครับเติบโตราวๆ 10% นะครับแต่ก็เราให้ปัจจัยพื้นฐานไว้เกือบๆ5 บาทนะครับ 4.98 บาท 4.98 บาทสำหรับราคาปัจจัยพื้นฐานนะครับ
เราเลือกนะครับหุ้นที่แนะนำสถาบันมีตัว AOT นะครับโรงแรมเซ็นเทลนะครับกรุงไทยนะครับจัสมินนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ BGH นะครับเมเจอร์แล้วก็ VGI นะครับแต่ว่าอันใหม่ที่เขาเพิ่งออกเมื่อวันศุกร์เลยนะครับเขามีการปรับเอา 3 ตัวออกนะครับคือตัว AOT นะครับเนื่องจากว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้ว upside มันเหลือน้อยนะครับจากเป้าหมายนะครับแล้วก็เมเจอร์นะครับเช่นเดียวกันเหตุผลเดียวกัน แล้วก็ VGI ออกนะครับแล้วก็เพิ่ม 3 ตัวใหม่เข้าไปนะครับคือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ KBank แล้วก็ LPN 3 ตัวเข้าไปนะครับมี EA นะครับมี MK Suki นะครับมี RS นะครับแล้วก็มีตัว MC Max นะครับ Macยีนมี 4 ตัวนะครับ
IML เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยังเล่นได้นะครับแม้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นมาเมื่อ วันพฤหัส ก็ยังเล่นได้ หุ้นตัวแรกเนี่ยคือโฟกัสหลักๆเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกับการเมืองในประเทศนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับก็คือ STPI นะครับ STPI ก็เป็นบริษัทลูกของบริษัท STEC นะครับแล้วก็เป็นบริษัทผลิตขออภัยก่อสร้างพวกงานวิศวกรรมชั้นสูงโดยเฉพาะพวกโรงกลั่นต่างๆนะครับล่าสุดเนี่ยคือเขาได้งานใหญ่ที่เป็นชื่อโปรเจกต์ ITIS นะครับก็คืองานที่ออสเตรเลีย IML เนี่ยณปัจจุบัน PE เนี่ยแม้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อวันพฤหัส10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ PE ณปัจจุบันยังแค่ประมาณ3เท่า4เท่าเท่านั้นเองปีนี้จะมีโครงการที่โอนเข้ามาในใหญ่ๆคือ185ลาดดำริไซส์ก็ที่จะโอนปีนี้ก็ประมาณ 6.5 พันล้านนะครับแล้วก็ The River อีก 1,000 ล้านนะครับก็น่าจะทำกำไรได้ประมาณ 1,400 อันนี้มองแบบ conservative สุดๆนะครับกำไร 1,400 ปีที่แล้วกำไร 700 เพราะนั้นโตเกือบ 100% ในปีนี้สำหรับ RML
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร